เกลียวคลื่นแห่งหัวใจ เมื่อลมพัดเข้ามา เมื่อลมฤดูใบไม้ผลิเริ่มพัดพาความสดชื่นเข้ามา ใบหน้าของฮิคารุ เด็กหนุ่มที่เงียบขรึมและขี้อาย เต็มไปด้วยความหวังใหม่ เขาไม่เคยสนใจเรื่องความรักมาก่อน แต่เมื่อลงทะเบียนเข้าชมรมศิลปะที่โรงเรียน เขาได้พบกับมิโอ เด็กสาวที่มีความสามารถทางศิลปะและเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ ในขณะที่เขาพยายามเรียนรู้การวาดภาพ มิโอก็กลายเป็นแรงบันดาลใจของเขา และความรู้สึกที่ไม่คุ้นเคยก็เริ่มก่อตัวขึ้นในหัวใจของเขา ท่ามกลางความสับสนและความไม่แน่ใจ ฮิคารุต้องหาคำตอบให้กับหัวใจของตัวเอง ฮิคารุรู้สึกมีความสุขเมื่อได้ใกล้ชิดมิโอะ แต่เมื่อเขาเห็นว่าเธอสนิทกับเร หนุ่มหล่อจากชมรมดนตรี ความอิจฉาก็เริ่มกัดกินใจเขา ความรู้สึกนี้ทำให้เขารู้สึกขมขื่นและไม่มั่นใจในตัวเอง เขาพยายามจะปกปิดมันด้วยการทำตัวห่างเหินจากมิโอ แต่การทำเช่นนั้นกลับทำให้เขารู้สึกแย่ลง ฮิคารุต้องเผชิญกับความรู้สึกที่ซับซ้อนและหาทางแก้ไขปัญหานี้ให้ได้ ในระหว่างที่เขาพยายามหาทางออก ฮิคารุได้พบกับครูสอนศิลปะผู้ใจดี เธอได้ให้คำแนะนำแก่เขาเกี่ยวกับการใช้ศิลปะเป็นเครื่องมือในการแสดงออก ฮิคารุตัดสินใจที่จะระบายความรู้สึกของเขาผ่านการวาดภาพ ในขณะที่เขาเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้น ความรู้สึกที่มีต่อมิโอก็ชัดเจนขึ้น ฮิคารุเริ่มเข้าใจว่าความอิจฉาเป็นเพียงผลพวงของความไม่มั่นใจในตัวเอง และการเปิดใจเป็นหนทางเดียวที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหานี้ไปได้ หลังจากที่ฮิคารุเปิดใจและยอมรับความรู้สึกของตัวเอง เขาก็กล้าที่จะเผชิญหน้ากับมิโอ เขาตัดสินใจที่จะบอกความรู้สึกที่แท้จริงของเขาให้เธอรู้ เมื่อเขาได้พูดคุยกับมิโอ เขาพบว่าเธอเองก็มีความรู้สึกคล้ายกัน มิโอเปิดใจว่าที่เธอสนิทกับเรเพราะเขาเป็นเพื่อนที่ดีและช่วยเธอในการซ้อมดนตรี ฮิคารุรู้สึกโล่งใจและความอิจฉาก็สลายไป มิตรภาพของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้น และความรักก็เริ่มเบ่งบาน เมื่อความสัมพันธ์ของฮิคารุและมิโอเริ่มดีขึ้น พวกเขาก็เริ่มใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น พวกเขาได้ร่วมงานศิลปะในโรงเรียนและช่วยกันพัฒนาผลงาน ในระหว่างนี้ พวกเขาได้พบกับเพื่อนใหม่ที่มีความสนใจคล้ายกัน การทำงานร่วมกันช่วยเสริมสร้างมิตรภาพและทำให้พวกเขาได้เรียนรู้ความสำคัญของการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ฮิคารุได้เรียนรู้ว่าการยอมรับและเข้าใจตัวเองคือกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น ในที่สุด ฮิคารุก็ได้เข้าใจถึงความหมายที่แท้จริงของความรักและมิตรภาพ เขาได้เรียนรู้ว่าความอิจฉาและความไม่มั่นใจเป็นเพียงสิ่งที่ทำให้หัวใจของเขาหวั่นไหว แต่เมื่อเขาเปิดใจและยอมรับตัวเอง เขาก็สามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ ฮิคารุและมิโอะได้ก้าวเข้าสู่บทใหม่ของชีวิต ที่เต็มไปด้วยความหวังและความรัก และแม้ลมจะพัดพาคลื่นหัวใจให้เปลี่ยนไป เขาก็รู้ว่าความรักแท้จริงจะยังคงอยู่ตลอดไป เรื่องนี้สอนให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของการยอมรับและเข้าใจตัวเอง การเปิดใจรับฟังและพูดคุยกับผู้อื่นเป็นหนทางที่ดีที่สุดในการแก้ไขปัญหาและสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ความรักและมิตรภาพเกิดขึ้นจากการสนับสนุนซึ่งกันและกัน และเมื่อเราเรียนรู้ที่จะยอมรับความรู้สึกของตัวเอง เราก็จะสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตได้อย่างมั่นใจและเข้มแข็ง ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรา หากคุณชอบเนื้อหาและต้องการติดตามการอัปเดตล่าสุด อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเรา ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการสนับสนุนและหวังว่าจะได้พบกันในคลิปถัดไป